ก็อีกพักแล้วกว่าจะขึ้นเลยนะ
อ๋อกำลังหมุนอย่างนี้ใช่ไหมหมุนหมุนโอ้แน่นอนจริงๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะ เนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นตรงเนี้ย
อืม ปลาสดใหม่ๆ
ทำไมจะกลับกรุงเทพไหม
สดจากบ่อเอ้ยไม่ใช่สิสดจากคลองยอยอเหรอ
ยอยอ เรียกยอ
อ๋อเขาเรียกว่ายอเหรอ <laughs> โอเคโอเคโอเค
เออเนี่ยขึ้นแล้วป่ะขึ้นแล้วป่ะ
นี
ยอยอ่เขาเรียกยอ
เป็นไง ธรรมชาติ ไม่มีสารพิษแน่นอน
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะ
ปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัยไม่ปลาไม่มีสารพิษ
ไม่ได้แช่
ไม่ได้แช่ฟอร์มาลีนนะคะ
แล้วมาสั่งซะไอ้นี่ตอน ไอ้นี่
ไม่แต่แรกหนูว่าบอกเขาอยู่ไงทีนี้มันก็หนูก็นึกว่าไม่มีใครจะสนใจไงเพราะหนูซื้อไปแค่กินก่อนเนาะ
อ๋อโอ้โหแกไปแล้วแกก็
โอเค
ลองไปเนี่ยลองไป
เดี๋ยวนะลอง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 กระจึกกระจึกดิมันได้เยอะไหม
เอา ลองไป ลองไปใส่ไอ้ปลาได้แดดเดียว
เออเนี่ยหนูใส่แดดเดียวไป
ลองแล้วลองขายดูดิ
นี่ว้าว
นี่ เดี๋ยว
เด็กมันเล่นน้ำเมื่อกี้
เดี๋ยวต้องดึงไงดึงนี่ไง
กว่าจะได้เนาะ